ตอนนี้ผมอยู่ที่ Artist Audio นะฮะ
ออริสออริส
Aurist Audio <laughs> นะฮะ ก็คืออยู่ที่ดิโอลด์สยามนะฮะชั้น 3ชั้น
ชั้นสาม
3นะฮะ ตรงนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นแอมป์หลอดโดยเฉพาะเลยนะฮะ
ครับ
เป็นเครื่องเสียงหลอดแอมป์หลอด ที่ เฮียกวงเนี่ยนะฮะนี่นะครับสวัสดีครับเฮียกวงครับ
สวัสดีครับ
ไม่นี่แปลว่าเชี่ยวชาญมากนะฮะเคยมาดูกันบ่อยเลย เห็นบอกว่าจะเปิดสาขาที่เชียงใหม่
ใช่ใช่ตอนนี้ให้ลูกชายไปเปิดที่เชียงใหม่
ลูกชายโอ้ดีเลยนะฮะเพราะว่าจริงๆบางทีคนดูคลิปอยู่ที่ต่างจังหวัดเยอะเลย
อ่าอ่า
เปิดที่เชียงใหม่เนี่ยคือยังไงฮะเ
เอาของเราทั้งหมดไปเปิด
ป็นของที่นี่เลย
ของเราหมด
เอาไปเปิดที่เชียงใหม่
โปรโมชั่นอะไรเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดเลยโอ้ดีเลยนะฮะสมมุติว่าคนที่อยู่ทางภาคเหนือ
ใช่
แล้วก็ไม่มีโอกาสได้มาชมที่นี่
ก็ไปที่นั่น
ไปที่เชียงใหม่ได้เลย
แม่ริมอยู่แม่ริม
อยู่แม่ริมนะฮะเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรไว้ให้นะฮะ นี่นะเอ๊ะเมื่อกี้เปิดกับตัวไหนนี่
เปิดตัว
ผมหา
ตัวล่างเนี่ย
ตัวนี้เหรอฮะ
ตัวเล็กครับตัวเล็ก
บอกเดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงหน่อยนะ นี่นะโอ้นี่แอมหลอดนะฮะเอ๊ะตัวนี้ตัวประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ย
หมื่นเดียวไงที่มีโปรโมชั่นแถมลำโพง
ตัวนี้ 10,000 โอ้โหนี่อ๋อนี่แถมลำโพงด้วย
อ่า
แล้วตอนนี้ยังมีลำโพงอยู่ไหมฮะ
มีแถมอยู่
เป็นรุ่นไหนครับลำโพง
เป็น Sherman
อ๋อนี่ Sherman ตัวนี้
ครับ
คู่นี้เลยใช่ไหมฮะ
ได้
โอ้นี่นะฮะก็คือว่าซื้อตัวเนี้ยตัวหนึ่ง
ครับตัว 832
แถมลำโพง Sherman เลย แล้วก็ที่เชียงใหม่เนี่ยก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
โปรโมชั่นเดียวกับที่นี่ทุกอย่าง
นี่เหมือนกันทุกอย่าง
โอ้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมต้องขอเบอร์โทรขอที่อยู่ไว้หน่อย
คิวบอกเบอร์โทรดิ
นี่นะฮะ มาเดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้เลยเอาสดๆเลย เราจะแบบว่า คลิปสดๆเลยนะฮะเบอร์โทรที่อยู่ นี่นะ
เป็น
นี่เบอร์โทรผมถ่ายเลยชื่ออะไรฮะชื่อ
นนท์ครับ
นนท์นะ
คุณนนท์ครับ
เบอร์นี้นะฮะ0063นะ ใช่ไหม
ได้ครับผม
063-626-4191 อันนี้คืออยู่ที่เชียงใหม่
ใช่ครับแม่ริม
กำ ลังทำร้านอยู่ที่แม่ริม
ร้านนะเรียบร้อยร้านมีนะครับแต่คือกำลัง
ก็ ถ้าไปฟังได้แล้วอ่ะ
set up อยู่
กลางเซ็ตแต่ว่ายังไม่ได้ทำเพจพวก Facebook อะไรพวกนี้
กำลังกันทำอยู่
กำลังจะทำเนาะแล้วมีเบอร์ไลน์ไหม
จะเป็นที่อยู่เขานี่ครับ
ไหนที่อยู่นะเผื่อใครรู้จักไปดูนะคนที่อยู่ภาคเหนือนะนี่ คุณพิสิทธิ์เนี่ยนะฮะ นี่เนาะแม่ริมเชียงใหม่เนาะเบอร์โทรก็ที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้
ครับ
คือโทรไปก่อนได้เลยคือจะมีโปรโมชั่นทุกอย่างเหมือนที่นี่หมดเลยของเหมือนของเฮียกวงทุกอย่างเลย
อ่าใช่
เป็นลูกชาย
ลูกชาย
ไปเปิดอยู่โอ้โหทำให้คนภาคเหนือนี้ได้ฟังเพลงเพราะๆเลยนะ
ได้ฟังแอมหลอดกันแล้ว
ได้ฟังแอมหลอดเนาะแต่ก่อนเนี่ยเขาบ่นว่าเขามากรุงเทพไม่ได้
ใช่
นะฮะ แล้วก็ ระบบคือจัดส่งก็ลำบากหน่อยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่ใช่ถ้าเกิดจังหวัดอื่นเนี่ยภาคใต้หรือภาคอีสานดูคลิปเนี่ย
อืม อืม ก็กำลังจะหาวิธีไปเปิด
อยาก แล้วไม่แต่ว่าใช้มันส่งขนส่งได้ไหมพวกนี้
<laughs> ได้ได้ฮะเราแพ็คเรียบร้อย
ได้ใช่ไหม
แพ็คกล่องเราดี
นะฮะก็คือว่าสมมติว่าดูจากคลิปนี้แล้วก็โทรมาติดต่อได้
ได้ได้ได้
แล้วก็ถ้าเกิดไม่อยู่ที่ทางภาคเหนือก็
ไปที่แม่ริมเลย
ไปขนส่ง นะฮะ
เราส่งให้เสร็จส่งให้พร้อม
อยู่ที่แม่ริมไปเอาได้เลย
ได้
นะฮะไปลองเสียงฟังชอบเอาได้เลย
เอาได้เลยรับได้เลย
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นจังหวัดอื่นเนี่ยอาจจะ มาสั่งกับเฮียแล้วให้ส
ได้ครับได้ได้ส่งไปให้ได้
่งทางพวกเคอรี่อะไรพวกนี้เนาะ
ได้หมดอ่ะ
นี่นะฮะมีเบอร์โทรตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะคือถ้าสนใจโทรมาคุยได้เลยนะครับ หรือจะเป็นพวกอะไหล่เนาะนี่อันนี้นามบัตรนะฮะ
อ่าฮะ
นี่ ตอนนี้มีสาขาที่เชียงใหม่แล้วนะฮะ กำลังทำร้านนะฮะกำลังเดี๋ยวจะ
ฟังได้นะฮะเข้าฟังได้แล้ว
เร็วๆนี้เนี่ยจะมีออนไลน์
เข้าฟังได้แล้วคุยกันได้
นะ อ๋อคุยได้เลยนะฮะ นี่นะครับ มีอะไหล่ทุกอย่างเลยนะฮะนี่
ได้
คือปรึกษาได้เลย
ครับ
ถ้าเกิดใครซื้อแอมหลอดมาคือไม่ต้องซื้อที่นี่ก็ได้แต่ถ้าแอมหลอดมีปัญหา
เอาอะไรได้
ซ่อมได้
มี ไม่ซ่อมไม่มีอะไรของเราซ่อมฟรีของคนอื่นไม่ซ่อม
ไม่ ถ้าของคนอื่นรับซ่อมไหมฮะ
ไม่ซ่อม
ไม่รับซ่อมแต่ว่าขายอะไหล่
ไม่มีเวลา ขายอะไรหลอดขายอะไรได้หมด
เนาะ นี่นะเดี๋ยวผมพาไปดูอะไหล่เนาะนี่เต็มตู้เลยนะฮะ <laughs> เนี่ยมีทุกเบอร์เลยนะฮะ
เกือบฮะเกือบหมด
ก็คือจริงๆแล้วถ้าเกิด
คิวมายืนคุยกับพี่
ก็คือแอมหลอด
ได้คุยกับลูกค้า
มีปัญหาเนี่ยมีอะไหล่หมดแล้วเนาะมีหมดอยู่เนาะ
มีหมด
ก็คือเราจะสต็อกเฉพาะอะไหล่ที่เป็นเครื่องของเราอะครับคือถ้าเป็นของคนนอกเราก็อาจจะแบบไม่ได้รับครับ
อ่าฮะ เป็น อาจจะเป็นถ้าเกิดเขาสั่งอะไรเบอร์นี้มีไหม
ไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยครับคือเพราะมันบางทีมันอะไหล่มัน
ไม่ได้ทำอย่างนั้น อะไรคนละ
ไม่มันหายากมากครับเดี๋ยวนี้ R กับ
ใช่ไหม
C อะไรอย่างเงี้ยครับ
คนละเบอร์
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของที่นี่มีหมดแน่นอน
มีหมดแน่นอนครับผม
นี่นะฮะ แล้วถ้าเสียก็ถ้าซื้อจากที่นี่
ก็คือใช่ครับยกกลับมาให้เราจัดการได้เลยครับ
เสียที่นี่ดูให้ ได้เนาะ
ครับผม
อยู่ที่ชั้น3นะฮะฝั่งนี้
ชั้นสามอยู่สยามครับ
ชั้น3เขาฝั่งไหนไม่รู้นะขึ้นมาชั้น3 แล้วอยู่ฝั่งบันไดเนี่ย
ขึ้นมาตอนนี้ขึ้นมาฝั่งบันไดเลื่อนวสันต์นะครับกากสิกรครับ
ถนนวังแบงก์กสิกรไทยอยู่ตรงนู้นเนี่ยเขียวๆเนี่ย
ครับผมขึ้นมา
นี่นะฮะแบงก์กสิกรไทยเขียวๆเนี่ยฝั่งถนนวังบูรพาป่ะ
บูรพาครับผม
ตรงเนี้ยเนาะ
ครับผม
แล้วก็เดินขึ้นมาบันไดเนี่ยเขียวๆเนี่ยก็เจอเลยนะฮะตรงนี้
ใช่ครับแต่คือตอนนี้มันปิดอยู่ก็อาจจะขึ้นบันไดเลื่อนด้าน
อ๋อต้องไปขึ้นบันไดเลื่อนชั้น 1เนาะ
ครับผมใช่ครับ